กลายเป็นกระแสที่คุณไปเอาแขกมายำให้เขาตายข่าวชอบ
ที ทีนี้ทีนี้เสร็จปุ๊บพี่อัดแกก็ลงมาข้างล่างผมว่าแกน่าจะน้อยใจ แต่ผมยืนยันนะผมอะ balance แล้ว แล้วผมมาขออนุญาตพี่อัดทุกครั้ง ว่าพี่อัดทนายตั้มเอาเข้าได้ไหมพี่อัดก็โอเคนะฮะเอ่อโทรศัพท์ได้ไหมรับไหม พี่อัดโอเคคนนี้ไม่โอเคผมก็ไม่เอาเข้าสายครั้งก่อนเนี่ยพี่อัดมีปัญหากับสสเต้พี่อัดมานั่งสสเต้จะขอต่อสายเข้ามาผมถามพี่อัดพี่อัดบอกว่า ไม่เอาไม่อยากคุยผมก็ไม่เอาเข้าสาย คือผมก็ต้องต้องตามมารยาทอ่ะสุดท้ายแล้วพี่อัดแกคงจะน้อยใจหรืออะไรผมก็ไม่ทราบแกลงมาแกก็บอกว่า น้อยใจผมที่ผมเอาแกมาแล้วให้คนมาลุมมาลุมยำแกอะไรเงี้ย ผมเองเนี่ยพอหลังจากที่ทราบเรื่องนี้ผมพยายามติดต่อหาแกนะโทรศัพท์ไปหาแกส่งไลน์ไปหาแกว่าพี่ คือพยายามจะแบบอธิบายให้แกฟังมันมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคือมันเหมือนกับทุกอย่างผมทำตามในสิ่งที่พี่อัดต้องการคุยกับใครหรือไม่คุยกับใครหรืออะไรยังไงผมทำในสิ่งที่พี่อัดต้องการหมดเลยเข้าใจผิดผมก็อาจจะยังน้อยใจอยู่ เนอะแกหัวล้านอ่ะแกที่น้อยใจอ่ะ
เอา
ก็บอกพี่อัดถ้าดูอยู่นะ
เขาติดต่อมาด้วยเธอ
คือผม ฮะ
เขาติดต่ออยากมาออกรายการ
จริงป่ะ
จริงไง
เออ
ในระหว่างเนี้ยเธอดูสิ
โทรหาแกดิ
ไม่ใช่ฉันไม่โทรเธออีบ้าฉันไม่โทรทำไม
โทรหาพี่อัดดิ
อ่ะฉันไม่แล้วเขาไปเอาไลน์ฉันมาจากไหนกันนะเธอ
นี่พี่อัดเหรอ
ไม่ใช่พวกแฟนคลับอะไรของเขาก็ไม่รู้ว่า
อ๋อ นั่นแหละ
เออ
คือเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็คือคือเรื่องมันอยู่แค่ตรงนี้เลยนะฮะแล้วผมเองอ่ะบอกตรงผมเองกับพี่อัดก็รักกัน กับทนายตั้มผมก็รักกันผมผมเองอ่ะ โคตรลำบากใจเลยอยู่ตรงกึ่งกลางของของความขัดแย้งของคนสองคนเนี่ย ไม่รู้จะทำยังไงถ้าวันนี้พี่อัดบอกผมคำเดียวว่า พี่หนุ่มผมไม่เอานะไม่ต้องเข้า
อืมอืม
ผมให้ทนายตั้มเข้านะ
ค่ะโอเค
ใจแฟนคลับพี่อัดนะ
อืมอืมอืม
เออเพราะว่าสิ่งที่พี่อัดลงมาแกก็น่าเห็นใจเพราะแกรู้สึกว่าแกถูกลุมถูกไหมฮะแต่ในมุมของผมอ่ะผมก็รู้สึกว่า หนึ่งเนี่ยถ้าเกิดทนายตั้ม พูดกล้าวล่วงพี่อัดเนี่ยผมผมก็ต้องโปรเทคอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ผมผมก็เห็นว่าพี่ตั้มผมเห็นว่าทนายตั้มเนี่ย ก็พยายามจะผมจะช่วยผมจะช่วยแล้วผมจะไม่ไม่ฟ้องพี่อัดผมจะถอนฟ้องทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ปล่อย ในมุมของจ๊อบใช่ไหมฮะ มันเหมือนกับพี่อัดเองเนี่ยได้มีการไปพูดพาดพิงถึงตรงเขานิดนึงเขาก็เลยอยากจะชี้แจง
อืม
ผมก็ถามพี่อัดพี่อัดจะเอาไหม ในเมื่อพี่อัดโอเคอ่ะผมก็ให้เขาชี้แจงงั้นก็มาฟ้องตายห่าเลยก
อืม
็ชี้แจงไป อ่ะในมุมของปอผมก็ถามปอปอขอได้ว่าอย่าไปฟ้องพี่อัดได้ไหมพี่ขอได้ไหมคือไปทำหนังสือสัญญาไว้ฉบับหนึ่งเลยวางที่ศาลเลย
อืม
พี่อัดก็จะได้สบายตัวอย่างเงี้ยสุดท้ายมันกลายเป็นแบบ
เราโดนเอง
ผมโดนเองผมก็ไม่รู้ว่าผมจะต้องทำยังไงเหมือนกันไง
ค่ะ
ถามว่าเครียดไหมผมไม่เครียดนะแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่า ต้องทำยังไงวะคือก็พยายามทำเต็มที่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เมื่อกี้นี้เพิ่งจะทราบว่าพี่อัดเองเนี่ยก็ได้มีการไลฟ์เหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็บอกว่าเอออย่าไปว่าอะไรผมเลยเพราะว่าเพราะว่าเออผมเองไม่รู้เรื่องจริงๆ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆคือผมมันไม่รู้จริงๆผมไม่รู้จริงว่าทนายตั้มจะมาผมไม่รู้ว่าผมไม่รู้จริงๆไม่ได้มีการไปแบบรู้กันก่อนเลยผมเพราะผมให้พี่อัดดูอยู่ตลอดเวลาว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืมเนาะ
เนี่ยคือคือเรื่องราวที่มันเกิดแบบนี้แต่ถ้าเกิดพี่อัดไม่สบายใจผมก็ขอโทษพี่อัดด้วยนะคือก็ไม่อยากให้พี่อัดแบบมามาเข้าใจผมผิดว่าเฮ้ยไปทำให้พี่อัดแบบลำบากใจหรือถูกลุมหรือถูกอะไรอย่างเงี้ยเพราะที่ผ่านมาเนี่ยผมบอกเลยว่า ผมกับพี่อัดอะ แม่งแบบล้มลุกคลุกคลานมีประเด็นกันมาเยอะแยะมากมายครั้งหนึ่งในอดีตพี่อัดก็เคยฟ้องผมฟ้องหมวยอลิสลาเพราะไปอ่านข่าวแล้วไปพาดพิงถึงแกแกก็ฟ้องผมกับพี่หมวยหลังจากนั้นก็มีการพูดคุยกันอ่ะพี่อัดก็แน่นอนคือพอเรื่องมันจบผมก็ไม่เคยโกรธเคืองอะไรพี่อัดนะ
รู้จักกันมานาน
เราก็ยังคุยกันตลอดเวลา พี่อัดมาออกรายการคือ เรารู้จักกันมานานอ่ะ
อืม
เออแต่ผมเชื่อว่าวันนี้พี่อัดน่าจะเข้าใจผิด ไอ้วันนี้พอดีมาออกรายการมดดำก็ก็เลยถือโอกาสพูดซะเลยว่าเฮ้ยพี่อัดอย่าไปอย่าไปคิดอะไรน้อยใจอะไรผมเลยเนาะ
ความ
คือเรามันคุยกันได้อะเรื่องพวกนี้มันแบบมันมันไม่ได้มีอะไรจริงๆแล้วแฟนคลับพี่อัดเนี่ยก็ อย่าใช้คำว่าแบบบางคนไม่ได้ดูบางคนไม่ดูแต่ว่าดูแค่ แค่แบบ แค่แบบคลิปสั้นๆหรือว่าดูดูการที่แบบบางคนก็จะพูดคุยกันแบบเหมือนปากต่อปากอะ แล้วก็เหมือนกับเหมือนกับเข้าใจผิดอะเออที่ผมไม่ได้โกรธไม่ได้นะแต่ว่า อีกเรื่องหนึ่งที่บอกว่าเอ่อบางคนอาจจะไม่ได้ดูคลิปนี้เลยเพราะผมไม่เอาคลิปนี้ออก ผมไม่ได้เอารายการของวันนี้ ออกในโซเชียลเลยเพราะผมให้เกียรติพี่อัดเหมือนกันเพราะในเมื่อแกไม่สบายใจ ว่าแกถูกลุม หรือแกถูกยำผมก็ตัดสินใจบอกทีมงานแล้วก็โทรคุยกับช่องสามว่าขอไม่ออกเทปนี้ในโซเชียลเลย
ค่ะ
เพราะผมถือว่าผมก็ให้เกียรติพี่อัดเหมือนกันว่าเดี๋ยวแกจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมยังเอามาออกเพื่อแบบยำกันอีกหรือเปล่าผมก็ตัดสินใจคือคือคือตัดทิ้งเลยไม่ไม่ไม่เอามาออก